สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้จะมาบอกโปรโมชั่นเด็ดๆนะคะสำหรับชูและรูนะคะ ซึ่งตัวชูตัวนี้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสำหรับคุณผู้ชายนะคะอึดทนใหญ่ยาวนะคะ ตัวนี้เห็นผลตั้งแต่เม็ดแรกกันเลยทีเดียวค่ะ ตัวนี้นะคะในราคา 400 บาทส่งฟรีนะคะ 1 กล่อง 10 แคปซูลค่ะ ส่วนรูนะคะอาหารเสริมของคุณผู้หญิงนะคะ ตัวนี้ช่วยเรื่องฟิตนะคะ ฟิตเปรี้ยฟิตเปรี้ยนะคะ รวมถึงช่วยลดตกขาวลดกลิ่นนะคะ ตัวนี้ดีมากๆทานแค่ 1 แคปซูลนะคะ จัดโปรโมชั่นพิเศษกันให้เลยค่ะสำหรับทุกคนนะคะ จัดคู่นะคะจับคู่ปกติ 800 บาท แต่เราคิดราคาโปรโมชั่นก็คือ 750 บาทส่งฟรีกันไปเลยค่ะ 3 กล่องคละได้นะคะ 3 กล่องในราคา 1,100 บาทส่งฟรีค่ะ บอกเลยยิ่งจัดยิ่งคุ้มนะคะ และตัวนี้ใครที่อยากจะมีรายได้เสริมรายได้พิเศษนะคะ เปิดบิลนะคะคละได้เลยค่ะ 10 กล่องนะคะ 10 กล่องในราคา 2,800 บาทกำไร 1,200 บาทนะคะ จุกๆกำไรกล่องละ 120 บาทเลยค่ะ อยากจะทานอยากจะขายนะคะ สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะ